ข้อความจากท่านมิคาเอล เมื่อคุณขยับออกมาอยู่นอกเขตในสิ่งที่ตัวเองรู้ เพื่อไปอยู่ในเขตของสิ่งที่ยังไม่รู้ บางสิ่งที่ใหม่กว่าและดีกว่าก็จะเกิดขึ้น ต้นกำเนิดในระดับเอกภพของคุณ ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้ เราได้มุ่งความสนใจไปที่เรื่องของความเป็นจริงในระดับกาแล็กซี่และระดับจักรวาล เพื่อให้คุณได้มองเห็นภาพรวมของการสรรสร้างสรรพสิ่ง การทำงานของเอกภพได้ง่ายดายยิ่งขึ้น เรารู้สึกได้ว่าคุณหลายคนกำลังรู้สึกว่าขอบเขตของโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองได้ขยายออกไปกว้างไกลมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ในขณะที่ก็มีอีกหลายคนที่รู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับความมโหฬารและความสลับซับซ้อนของกระบวนการทางวิวัฒนาการที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ ยิ่งมีข้อมูลใหม่ๆผ่านเข้ามามากเท่าไหร่ ความตระหนักรู้ของคุณก็จะยิ่งขยายตัวออกไปกว้างไกลมากขึ้นด้วยเท่านั้น ความเชื่อแบบงมงายไร้เหตุผลทั้งหลาย รวมถึงกรอบความคิดและความเชื่อแบบมีส่วนถูกแค่ครึ่งๆกลางๆทั้งหลายของคุณ ก็จะถูกทำให้สูญสลายหายไปตามไปด้วยเช่นกัน แม้ว่าในช่วงแรกๆของการรับรู้ข้อมูลใหม่ๆเหล่านี้ มันอาจทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงที่จะเชื่อ ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือไม่ด้วยนั้นก็ตาม แต่ที่รักทั้งหลายมันก็เป็นแบบนี้เสมอ มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่คุณขยับออกมานอกขอบเขตของสิ่งที่ต้องรู้ เพื่อมาอยู่ในขอบเขตของสิ่งที่ยังไม่รู้ ซึ่งก็ต้องเผชิญกับความสับสนอลหม่านของการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่การก่อกำเนิดขึ้นของบางสิ่งบางอย่างที่ใหม่กว่าและดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ใช่แล้ว เรากำลังพยายามที่จะทำให้คุณมองเห็นภาพลักษณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมของอนาคตของคุณอยู่ เรากำลังทำให้คุณรู้สึกสะดุดใจกับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ ซึ่งเกี่ยวกับต้นกำเนิดในระดับเอกภพของคุณเองด้วย นอกจากนี้เรายังกำลังจะอธิบายคร่าวๆถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้คุณฟังด้วย อย่างไรก็ตามเราก็ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ณ ขณะนี้คุณกำลังอาศัยอยู่ในโลกแห่งโลกีวิสัยใบนี้ ดังนั้นคุณจึงจะต้องมีการดิ้นรนต่อสู้ มีความลังเลสงสัย มีความกลัว มีความเจ็บปวด แม้แต่ความเบื่อหน่ายเป็นธรรมดา ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยสอนเทคนิคต่างๆ เคยสอนวิธีการทำสมาธิ เคยให้คำแนะนำมากมายให้กับคุณ ซึ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้นำพวกมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย หรือแม้เพียงบางส่วนก็ยังดี เราก็ยังหวังว่าคุณจะนำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกๆวัน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณ มาคราวนี้เราจะสอนวิธีการอะไรบางอย่าง จะเป็นวิธีการปฏิบัติง่ายๆให้กับคุณ ซึ่งถ้าคุณตั้งใจใช้มันจริงๆแล้วก็ มันก็จะช่วยให้คุณสามารถเคลื่อนผ่านกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้ไปได้อย่างง่ายดายและอย่างนุ่มนวล ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณเอง ที่รักทั้งหลายไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ จงเชื่อเราเถอะ ถ้าเราพูดว่าหากคุณตั้งใจฝึกฝนและปฏิบัติตามเทคนิคเหล่านี้ ตามข้อมูลเหล่านี้ เรากำลังจะมอบให้คุณอยู่นี้ ภายในระยะเวลาไม่นาน โลกของคุณและโลกแห่งความเป็นจริงของคุณ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เราจะให้คำแนะนำแก่คุณ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของคุณเลือกจะให้ตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณ ชี้ทางชีวิตใหม่ให้กับคุณหรือไม่ การเป็นนายเหนือตนเอง ที่ประสบการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันเป็นไปแบบนี้นั้น ก็เพราะว่าความเชื่อและความเข้าใจของคุณเองทำให้มันต้องเป็นแบบนั้นดังนั้นหากคุณเปลี่ยนความเชื่อและความเข้าใจของตัวเองใหม่ โลกแห่งความเป็นจริงของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วยโดยปริยาย สิ่งที่คุณได้เห็นจะได้ประสบในชีวิตของตัวเองนั้น มันขึ้นอยู่กับคลื่นความถี่ของกระแสความคิดที่จะถูกฉายออกมาจากความคิดของคุณเองในแต่ละวันดังนั้นคุณจึงควรทบทวนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดี ทบทวนอย่างมีสติสัมปชัญญะด้วยว่า คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง เกี่ยวกับสัมพันธภาพของตัวเองกับผู้อื่น เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย เกี่ยวกับความสุข และเกี่ยวกับโลกที่อยู่รอบๆตัวคุณเพราะความคิดและความเชื่อของคุณไปสร้างให้เกิดสิ่งที่คุณเองต้องประสบในแต่ละวันขึ้นมาในทุกๆวัน คุณอาจไม่อยากที่จะยอมรับในเรื่องนี้สักเท่าใดนัก แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร มันก็คือความจริง เริ่มต้นจากสภาวะแวดล้อมที่คุณเกิดมา ซึ่งรวมถึงร่างกายเนื้อของคุณเอง รวมถึงความอ่อนแอ ความเข้มแข็งของร่างกายเนื้อของคุณด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือสิ่งที่คุณเองเป็นคนเลือกมันมาเอง คุณก็ได้ทำแบบนี้มาแล้วโดยตลอด การเป็นนายเหนือตัวเองนั้น หมายความว่าการเป็นผู้ที่สามารถควบคุมความอยาก ความคิด อารมณ์และความรู้สึกต่างๆของตัวเองได้ และหมายถึงการเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยต่างๆที่ไม่ดีไม่งาม และไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเองได้โดยเด็ดขาดสิ้นเชิง ที่รักทั้งหลาย เราขอรับประกันกับคุณได้เลยว่า เส้นทางที่คุณคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่ง่ายดายนั้น แท้ที่จริงแล้ว มันคือเส้นทางที่อ้อมและทุรกันดาร หรือก็คือเส้นทางที่ทอดยาวไกล เพื่อกลับคืนสู่บ้านเก่านั่นเอง เพราะมันคือสิ่งที่อีโก้ผลักดันให้คุณมีพฤติกรรมที่เกินขอบเขตมากขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณลุ่มหลงในประสาทสัมผัสมากขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณตั้งหน้าตั้งตาทำเพื่อตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเอง เราจะให้ความช่วยเหลือคุณ รวมถึงให้คำแนะนำ ให้ภูมิปัญญาแก่คุณต่อไป แต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่า จะเลือกที่จะใส่ใจกับการขยายตัวภายในของหัวใจและจิตใจของตัวเองหรือไม่ เพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณหรือตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวคุณเอง สามารถที่จะชี้ทางชีวิตใหม่ให้กับคุณได้ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณก็จะเอาแต่ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ตอบสนองต่อสิ่งภายนอกต่างๆที่คุณเองเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ด้วยกระแสความคิดและความเชื่อของคุณเองอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เราพร่ำบอกกับคุณอยู่เสมอว่าคุณสามารถบอกกับตัวเองได้เลยว่าตอนนี้คุณทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้ว โดยดูจากความราบรื่นของชีวิตของคุณเองที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนั้นๆ โดยดูจากผู้คนที่คุณดึงดูดเข้ามาหาตัวเอง ดาวเคราะห์โลกของคุณและทุกสรรพชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้กำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งได้ถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่สมัยที่ดาวเคราะห์โลกเริ่มมีสิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัยอยู่ใหม่ๆ เมื่อนานแสนนานมาแล้ว ดังนั้นทุกๆสรรพชีวิตจึงจะต้องเลือกเส้นทางเดินของตัวเองแล้วว่า 1. จะตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องจากภายในของตัวเองที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือไม่ ซึ่งจะนำพาไปสู่อิสรภาพและอนาคตที่สว่างไสวยิ่งกว่า หรือว่า 2. จะเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งในฝูงต่อไป ที่เอาแต่ทำตามผู้นำฝูงอยู่ร่ำไป ผู้ซึ่งจะทำให้คุณติดบ่วงอยู่ในกระบวนทัศน์เก่าๆแห่งความไร้พลังอำนาจ การมีข้อจำกัดและความทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดที่คุณจะต้องทำก็คือ การทำตามแรงกระตุ้นเตือนจากหัวใจและจิตวิญญาณของตัวคุณเอง จงก้าวเดินออกมาด้วยตัวเองเป็นก้าวแรกก่อน แล้วจากนั้นเราจะช่วยเหลือคุณต่อไป ให้ก้าวเดินต่อๆไปได้ในทุกๆก้าวย่าง ตลอดเส้นทางแห่งการกลับคืนไปสู่วิถีชีวิตที่แท้จริงของคุณเอง คุณต้องอนุญาตให้ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเองเข้ามาช่วยชี้นำทางให้คุณก่อน เขาจึงจะสามารถทำเช่นนั้นได้ ความฝันทางเลือกของคุณเสมอ เราจะนำพิธีกรรมง่ายๆบางอย่างมาเป็นของขวัญให้กับคุณ ที่รักทั้งหลาย เราขอรับประกันกับคุณได้เสมอเลยว่า เมื่อคุณนำเอาวิธีการเหล่านี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองแล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็วดุจปาฏิหาริย์อย่างแน่นอน 1. ตอนเช้าช่วงเวลาที่คุณรู้สึกตัวตื่นขึ้น แต่ยังอยู่ในสภาวะที่คลื่นสมองยังอยู่ในระดับแอลฟา ให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อทบทวนความฝันของตัวเองเมื่อคืน ให้ทบทวนดูว่าคุณสามารถจดจำความฝันอะไรได้บ้าง มันหมายความว่าอย่างไรบ้าง ความฝันคือวิธีการหนึ่งที่เหล่าเทพผู้นำทางของคุณ และตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณ ให้เพื่อการติดต่อสื่อสารกับคุณ จงขอร้องให้เขาช่วยให้คุณจดจำความฝันได้ คุณอาจจะจดบันทึกความฝันของตัวเองลงในสมุดบันทึกก็ได้ หากคุณต้องการ หรืออาจจะแค่นึกฝึกฝนจนเป็นนิสัย ให้สามารถจดจำทุกๆสถานที่ที่คุณได้ไปเยี่ยมมาในความฝันก็ได้ หรือจะฝึกฝนให้สามารถจดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความสำคัญที่เกิดขึ้นในระหว่างการท่องเที่ยวไปในยามราตรีของกายทิพย์ของคุณก็ได้ จากนั้นก็จินตนาการว่ามีท่อลำแสงของพลังงานคริสตัลสีทองขาวสาดส่องลงมาจากตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง แล้วมาเอิบอาบล้อมรอบตัวของคุณ แล้วจากนั้นก็พุ่งตรงต่อไปลงสู่แกนกลางของโลกซึ่งเป็นผนึกคริสตัล ให้จินตนาการว่ามีลำแสงเลเซอร์ ลำแสงสว่างหมุนควงเป็นเกลียวพุ่งลงมาสู่จักระที่ 7 ของคุณ แล้วไหลผ่านกระดูกสันหลังของคุณลงไป โดยแทรกทะลุทะลวงผ่านจักระต่างๆลงไปทีละจักระ จนทำให้แต่ละจักระสว่างไสวขึ้นเหมือนหลอดไฟนีออนเรืองแสง หลังจากนั้นก็ให้จินตนาการต่อว่าลำแสงเลเซอร์แห่งแสงสว่างดังกล่าวนี้ได้ไหลผ่านจักระที่ 1 ลงไป แล้วทะลุลงไปยังแกนกลางของโลกซึ่งเป็นผนึกคริสตัล จากนั้นก็ให้คุณกล่าวคำอธิษฐานอะไรก็ได้ที่คุณชอบ หรืออาจจะกล่าวคำอธิษฐานคล้ายๆแบบนี้ก็ได้ ข้าพเจ้าขออาราธนาตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าเอง ขออัญเชิญเทพประจำตัวของข้าพเจ้าทั้งหลายให้มาอยู่รอบๆกายของข้าพเจ้า ให้มาช่วยนำทางและปกป้องข้าพเจ้าในวันนี้ เพื่อประโยชน์และเพื่อคุณงามความดีสูงสุดของตัวข้าพเจ้าเองและของทุกผู้ทุกนาม คุณอาจจะอัญเชิญมหาเทพผู้เป็นที่รักของคุณ ให้มาช่วยทำให้คุณกล่าวและเชื่อมต่อพลังงานอยู่กับโลกด้วยก็ได้ ในขณะที่คุณกำลังอยู่ในระหว่างการพยายามกลายไปเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติอยู่ ด้วยเหตุที่ว่าคุณทุกๆคนล้วนมีทางเลือกอิสระเป็นของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นคุณจึงจำเป็นจะต้องอนุญาตให้รูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างทั้งหลายเหล่านี้ รวมถึงอนุญาตให้ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเอง เข้ามาช่วยชี้นำทาง ให้เข้ามาช่วยให้ความช่วยเหลือคุณ ให้มาช่วยเหลือคุณได้ก่อนเท่านั้น เขาจึงจะสามารถทำเช่นนั้นได้ ขั้นตอนการอธิษฐานใช้ประมาณแค่ 1 หรือ 2 นาทีเท่านั้น ภายหลังจากที่คุณได้สร้างจินตนาการและความตั้งใจขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็ให้เวลาสัก 2-3 นาทีในการหายใจเข้าออกลึกๆแบบไหนก็ได้ แล้วก็ตามด้วยการเปล่งเสียงหรือที่เรียกว่า Toning Exercise และตามด้วยการดื่มน้ำสะอาดสักแก้ว 2 แก้ว อย่างไรก็ตามมีเพียงตัวคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าคุณควรจะใช้เครื่องมือที่เราได้มอบให้ไปนี้มากน้อยแค่ไหน แต่ขอให้มั่นใจได้เลยว่าหากคุณไม่ยอมใช้มันเลย คุณก็จะไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในแบบที่คุณต้องการได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วได้เลย เพราะฉะนั้นทางเลือกจึงเป็นของคุณเสมอ หากคุณมีแต่ความรัก มีแต่ความเบิกบาน และความรู้สึกขอบคุณแล้ว มันก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับความกลัวและพลังงานด้านลบใดๆอีกเลย ความคมชัดของจินตนาการคือกุญแจสำคัญ ตลอดทั้งวันให้เริ่มวันใหม่ของคุณ ด้วยการจินตนาการว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนไหล่ของคุณ เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์จากเบื้องบนให้กับคุณ ซึ่งคุณอาจจะจินตนาการให้เป็นส่วนตัวมากขึ้นอีกหน่อยก็ได้ โดยการจินตนาการว่ามีเทพเทวาผู้สง่างาม หรือเทพผู้นำทาง หรือครูบาอาจารย์ผู้รู้แจ้งแล้วที่คุณเคารพนับถือท่านใดท่านหนึ่งกำลังเกาะอยู่บนไหล่ของคุณ สำหรับใครที่ห้อยพระอยู่แล้ว ผมให้จินตนาการว่ามีพระพุทธองค์ หรือมีครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆ อยู่กับเราตลอดเวลาก็ได้นะครับ จากผู้แปลนะคะ จงจินตนาการว่ามันมีอยู่จริงๆ เพราะว่ามันจะกลายเป็นความจริงจริงๆอีกครั้งหนึ่ง ความคมชัดของจินตนาการคือกุญแจสำคัญ มันจะเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับคุณ เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเริ่มรู้สึกได้ถึงความปิติสุขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของทวยเทพทั้งหลายที่มาห้อมล้อมในฐานะมิตรผู้เที่ยงแท้ของคุณ เมื่อมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นก็ตาม หรือเมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความตึงเครียด หรือที่ทำให้คุณต้องให้ความสนใจอย่างจริงๆจังๆ จงทำตัวเป็นผู้สังเกตการณ์ของกระบวนการนั้นๆเพียงเท่านั้น ให้สังเกตดูว่าบทเรียนที่อยู่เบื้องหลังสถานการณ์นั้นคืออะไร หรืออะไรที่บุคคลผู้นั้นกำลังสะท้อนให้คุณเห็นอยู่ เพื่อเป็นบทเรียนสำหรับคุณเอง ให้ถามตัวเองด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้สังเกตการณ์จากเบื้องบนของคุณนั้น น่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆ หรือต่อบุคคลผู้นั้นอย่างไร ในเวลาไม่นานนัก คุณก็จะทำแบบนี้ได้อย่างเป็นปกติวิสัย ก็จะทำได้ตลอดทั้งวันอีกด้วย ดังนั้นเวลามีอะไรเกิดขึ้น คุณก็จะแค่เผชิญกับมัน แล้วสังเกตการดูมัน แล้ววิเคราะห์มัน ค่อยๆลงมือกระทำอะไรบางอย่างกับมัน ภูมิปัญญาของคุณก็จะเพิ่มพูนขึ้นจากการเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้น ซึ่งด้วยการมีปฏิบัติเช่นนี้ ด้วยการปฏิบัติเช่นนี้ คุณก็จะหลุดออกมาจากบ่วงของผลและเหตุ หรือบ่วงของการก่อเวรก่อกรรม แล้วเข้ามาอยู่ในสภาวะแห่งความว่างแทน ตลอดทั้งวันให้เฝ้าสังเกตดูโลกรอบๆตัวคุณให้เป็นนิสัยว่าอะไรที่สามารถทำให้คุณรู้สึกเบิกบานขึ้นมาได้บ้าง ให้ฝึกฝนต่อความรู้สึกขอบคุณในสิ่งสวยงาม และความเอื้ออารีที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ให้รักษาทัศนคติแห่งความรู้สึกขอบคุณเอาไว้ให้ได้ตลอด ซึ่งการทำเช่นนี้ก็จะไปช่วยปรับสภาวะจิตใต้สำนึกของคุณให้ดีขึ้น จะไปช่วยกำจัดความกลัวและคลื่นความสั่นสะเทือนด้านลบทั้งหลายให้หมดไปด้วย เพราะหากคุณมีแต่ความสุขความเบิกบาน มีแต่ความรัก มีแต่ความรู้สึกขอบคุณแล้ว มันก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับความลังเลสงสัยและความกลัว พลังงานด้านลบใดๆอีกเลย จงสังเกตว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นจุดดีจุดเด่นของผู้คนที่อยู่ในโลกของคุณ จากนั้นก็ให้หาทางส่งเสริมให้คุณสมบัติด้านบวกของเขาเหล่านั้นเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อใดที่มีโอกาสก็จงบอกเขาถึงความรู้สึกของคุณที่มีต่อข้อดีของเขาเหล่านั้น เพราะคำพูดยกย่องหรือชมเชยเล็กๆน้อยๆจากใจจริงของคุณ คือคลื่นความสั่นสะเทือนแห่งความรักที่จะกลายไปเป็นของขวัญล้ำค่าสำหรับคนรอบข้างของคุณ หากคุณทำงานอยู่ในสถานที่ปิด หรือใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่โต๊ะทำงาน ก็ให้พยายามหาเวลาหยุดสักพักสัก 2-3 นาทีในแต่ละวัน วันละหลายๆ ครั้งด้วย เพื่อสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ หรือเพื่อฝึกการเปล่งเสียง แม้แต่ในเวลาที่คุณจะต้องเข้าห้องน้ำเพื่อไปทำธุระส่วนตัวก็ตาม เพราะการหยุดพักเพื่อหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ เพียงแค่ไม่กี่นาทีนี้ จะดีกว่าการพักดื่มกาแฟหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอีกเป็นไหนๆ ขอให้คุณได้ยืดเส้นยืดสายซะบ้าง ให้เคารพต่อร่างกายเนื้ออันสวยงามของตัวเองด้วย ให้มั่นใจด้วยว่าคุณมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวัน อย่าลืมร้องขอให้ตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณมาช่วยพากายทิพย์ของคุณไปยังสถานที่ที่พิเศษที่คุณอยากไป สภาวะแห่งความไม่มีพิษมีภัยกับใคร ตอนเย็นๆทุกๆเย็นให้พยายามอ่านหนังสือหรืออะไรก็ได้ที่สามารถช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น หรือที่จะสร้างแรงบันดาลใจไปในทางบวกให้กับคุณได้ ให้ฝึกจนเป็นนิสัย แม้ว่าจะอ่านแค่ไม่กี่นาทีก็ตาม เพราะสภาวะจิตใจของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะนอนหลับได้ดีแค่ไหน จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะสามารถท่องเที่ยวไปในมิติไหนได้บ้างในระหว่างที่คุณนอนหลับ หลังจากที่คุณขึ้นไปนอนบนเตียงเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะหลับไปให้ใช้เวลาสัก 2-3 นาที เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วตลอดทั้งวันนี้ ให้แค่คิดทบทวนเฉยๆ โดยปราศจากการตัดสินชี้ถูกผิด หรือกล่าวโทษใครหรือสิ่งใดๆทั้งสิ้น แค่ทำตัวเป็นผู้สังเกตการดูเฉยๆ ว่ามีอะไรบ้างไหมที่คุณได้ทำลงไปแล้วในวันนี้ที่มันไม่ใช่สิ่งที่มีพลังงานความสั่นสะเทือนที่สูงส่งและดีงามบ้าง ในสถานการณ์นั้นๆ คุณสามารถที่จะเลือกกระทำหรือตอบสนองในรูปแบบอื่นๆได้หรือไม่ มีคำพูดไหนบ้างที่คุณได้หลุดปากพูดออกไปแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ามันน่าจะพูดให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจมากกว่านี้ได้อยู่อีก มีช่วงไหนบ้างที่คุณไม่ได้พูด สิ่งที่ควรพูดออกมา หมายถึงว่าพูดความจริงขั้นสูงสุดของคุณออกมา ตลอดทั้งวันนี้คุณได้แสดงความไม่พอใจ หรือแสดงความโกรธออกมาบ้างหรือไม่ วันนี้คุณได้ยินยอมให้ผู้อื่นมาเติมสีสันในทางลบให้กับโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองด้วยความเชื่อของเขาบ้างหรือไม่ ซึ่งเป็นการส่งสายใยพลังงานมาเกาะติดรูปแบบหนึ่ง วันนี้คุณมีสัมพันธภาพกับผู้อื่นด้วยความรักมากกว่าด้วยปฏิสัมพันธ์ด้านลบหรือไม่ จงจำไว้ว่าคุณสามารถบอกตัวเองได้ว่าคุณทำได้ดีแค่ไหนแล้ว โดยดูจากผู้คนและประสบการณ์ทั้งหลายที่คุณดึงดูดเข้ามาหาตัวเอง ซึ่งหลังจากที่ทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เสร็จแล้ว ก็ให้พูดอะไรบางอย่างทำนองนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญกฎแห่งการให้อภัยอันทรงมหิทธานุภาพ หรืออัญเชิญเทพแห่งการให้อภัยก็ได้ ได้โปรดมาช่วยเปลี่ยนรูปแบบพลังงานที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ฉายออกมาตลอดทั้งวันนี้ ที่ไม่ได้เป็นไปด้วยความรักและแสงสว่าง ให้เข้าสู่ความสมดุล ให้สอดประสานกลมกลืนกันณบัดนี้ด้วยเถิด แล้วพลังงานที่ไม่ดีไม่งามเหล่านี้ มันก็จะถูกทำให้เปลี่ยนรูปแบบไปกลายเป็นสสารแห่งแสงสว่าง ที่มีคุณสมบัติเป็นกลางในทันที มันก็จะไม่มาส่งผลกระทบต่อสนามพลังงานออร่า หรือต่อโลกแห่งความเป็นจริงของคุณอีกต่อไป มันก็จะต้องเป็นเช่นนี้ด้วย เพราะนี่คือกฎ ต่อไปจากผู้แปลนะคะ กฎแห่งการให้อภัย หรือกฎแห่งการอโหสิกรรมนี้ ทางพุทธเรียกว่า กล่าวว่า ประมาณว่ากรรมน้อยใหญ่ใดๆ สามารถตัดได้ด้วยอโหสิกรรม แสดงว่ากฎแห่งกรรมก็ไม่ใช่กฎเพียงกฎเดียวที่มีอยู่ในกฎจักรวาลแล้วใช่ไหมครับ นี่ยังไม่นับกฎอื่นๆอีกมากมายนะครับ จากผู้แปลนะคะ ซึ่งด้วยการกระทำเช่นนี้ คุณก็จะเข้าสู่สภาวะแห่งความไม่มีพิษมีภัยกับใคร ซึ่งเป็นสภาวะที่คุณจะไม่ไปสร้างพลังงานด้านลบใดๆ หรือสร้างกรรมใดๆขึ้นมาอีกแล้ว ลองจินตนาการดูซิว่าถ้ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เข้าสู่สภาวะแห่งความไม่มีพิษมีภัยกับใครได้ทั้งหมดแล้ว แผ่แต่พลังงานด้านบวกแห่งความรักและแสงสว่างออกมาล้วนๆได้แล้วล่ะก็ แม้เพียงแค่ 1% เท่านั้น มนุษยชาติและดาวเคราะห์โลกดวงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบไปได้ในชั่วพริบตาเลยทีเดียว จากนั้นก็ให้จินตนาการว่ามีเปลวไฟสีม่วงแห่งการเปลี่ยนรูปแบบพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นโลกใต้ฝ่าเท้าของคุณ แล้วแผ่คลุมไปทั่วร่างกายคุณ ซึ่งการทำเช่นนี้จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าเปลวไฟสีม่วงแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันวิเศษนี้ สามารถทำหน้าที่อันอัศจรรย์ของมันได้กับร่างกายเนื้อของคุณในขณะที่คุณนอนหลับอยู่ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยเร่งกระบวนการปลดปล่อยพลังงานด้านลบทั้งหลาย รวมถึงปัญหาต่างๆที่คุณนำพามาด้วยตลอดทั้งวันนี้ให้หลุดออกไป หากคุณต้องการให้อัญเชิญตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณเอง หรือเทพผู้นำทางของคุณเอง หรือทวยเทพทั้งหลายให้มาช่วยพาคุณ หมายถึงกายทิพย์ของคุณ ไปยังสถานที่ที่พิเศษต่างๆที่คุณอยากไป ให้ระบุที่ที่คุณอยากจะไปด้วย หรือจะแค่ขอร้องให้เขาพาคุณไปในที่ที่เหมาะสมที่สุด และเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับคุณก็ได้ อย่าลืมขอร้องให้ตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณ ให้ช่วยคุณสามารถจดจำการเดินทางและความฝันของตัวเองได้ ในยามที่คุณตื่นขึ้นมาด้วยนะ แล้วการเดินทางด้วยกายทิพย์และบทเรียนต่างๆที่ได้จากการเดินทางในครั้งนี้นั้น ก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งความเป็นจริงของคุณไปจริงๆ จากนั้นก็จงนอนหลับให้สบาย ความมหัศจรรย์ ความรัก ความเบิกบาน เป็นสิทธิของคุณที่มีมาแต่กำเนิดแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ออกมาทวงสิทธินี้กันล่ะ การดำเนินชีวิตประจำวันเยี่ยงคุรุ เส้นทางที่มุ่งไปสู่จิตสำนึกแห่งจิตวิญญาณและจิตสำนึกแห่งหัวใจนั้น ทอดอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ดวงใจอันเป็นที่รักทั้งหลาย ขอจงรับรู้ไว้ด้วยว่า ในเวลาที่คุณนอนหลับอยู่นั้น คุณได้ถูกโอบอุ้มอยู่ในอ้อมกอดของทวยเทพทั้งหลาย เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนัก วิธีปฏิบัติทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้ก็จะกลายไปเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณไป กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวัน และวิถีประจำคืนของคุณด้วย คุณจะมั่นคงอยู่บนเส้นทางแห่งการเป็นผู้ควบคุมความเป็นไปได้ของโลกตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโลกของคุณแต่ละคนก็จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ความสวยสดงดงาม ความเอื้ออารี ความสุข ความเบิกบาน เพราะว่ามันเป็นสิทธิของคุณที่มีมาแต่กำเนิดแล้ว ที่รักทั้งหลาย แล้วทำไมคุณถึงไม่ออกมาทวงสิทธิ์กันล่ะ เส้นทางที่มุ่งไปสู่จิตสำนึกแห่งจิตวิญญาณ จิตสำนึกแห่งหัวใจนั้น ทอดอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ที่รักทั้งหลาย มันมาพร้อมกับปาฏิหาริย์ต่างๆ ความสุขต่างๆ และความรักที่คุณสามารถดูดซับเอาไว้ได้ มันอยู่แค่เอื้อมของคุณนี่เอง แต่คุณจะต้องก้าวออกมารับมันนะ จงพยายามจดจำให้ได้ว่า คุณแต่ละคนคือภาคหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าที่มีความพิเศษเฉพาะมาไม่เหมือนใคร คุณคือผู้อันเป็นที่รักของเราที่รักคุณเกินกว่าจะพรรณนา เราคือมหาเทพมิคาเอล ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและเจ้าของเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ